เมื่อวานนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนนทบุรีค่ะไปดูถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่นะคะแล้วก็ไปดูถึงเรื่องของการก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วมรอบเกาะเกร็ดค่ะ นายชูชาติรักจิตนะคะรองอธิบดีกรมชลประทานค่ะท่านรายงานถึงแนวทางในการป้องกันแล้วก็ลดผลกระทบจากอุทกภัยนะคะก็คือการขุดลอกทางระบายน้ำและที่ทำกันอยู่เป็นประจำเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือว่าหลังหรือว่าระยะตรงกลางเนี่ยก็คือกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำสิ่งกีดขวางสำคัญคืออะไรพี่เอก
น่าจะเป็นวัชพืชหรือเปล่าครับ
ผักตบชวาถูกต้อง
ถูกเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> เนี่ยแหละค่ะจัดเก็บกันอยู่ตลอดเลยท่านรายงานนะคะว่าตั้งแต่1ตุลาเป็นต้นมาเนี่ยจัดเก็บได้ 60,000 กว่าตันแล้วนะ
โอ้โห
แล้วก็บวกกับการแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดน้ำท่วมขังถนนปัจจุบันเนี่ยเจอมา 26 จุดที่นนทบุรีนะคะก็แก้ไขไปแล้วหลายจุดด้วยกันส่วนการสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วมหรือว่าเขื่อนป้องกันตลิ่งค่ะก็มีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 60 แล้วก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยในอีก 5-8 ปีโอ้ยาวนานเหมือนกันนะจะทันตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะนะท่านนายกท่านบอกค่ะว่าท่านลงพื้นที่นี้ก็ได้มีการพบปะพูดคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำด้วยนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญแล้วก็กำลังใจซึ่งเรื่องของน้ำท่วมสูงนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอุทกภัยที่เกิดขึ้นเกิดแล้วก็ต้องช่วยเหลือแบ่งเบากันไปโดยได้มีการมอบถุงยังชีพนะคะท่านนายกก็บอกว่าให้กำลังใจแล้วก็จะเร่งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำไม่ให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบมากไปกว่านี้ค่ะ
ครับ อืมครับ